Thank God it's Monday ขอบคุณโลกนี้ที่มีงานประจำ โดยอานนทวงศ์ มฤคพิทักษ์ Lesson 1 บทที่ 1 ลบล้างอคติ พระจันทร์คนละดวง หนังสือคิดจะไปดวงจันทร์อย่าหยุดแค่ปากซอยของคุณแท็บประวิทย์ หาญอุตสาหะ เป็นหนึ่งในหนังสือที่ผมชอบมากที่สุด ตั้งแต่การตั้งชื่อหนังสือ การออกแบบปกและรูปเล่ม วิธีการเล่าเรื่อง ตลอดจนพลังงานอะไรบางอย่างที่ได้รับหลังจากอ่านจบหน้าสุดท้าย หนึ่งในประโยคโดนใจจากคิดจะไปดวงจันทร์ก็คือ ถึงจะล้มบ้าง เจ็บปางตายบ้าง แต่ได้ทำตามที่ฝัน ดีกว่าใช้ชีวิตหมดไปกับความกลัว แล้วตอนแก่ๆ ต้องมาพูดว่า ถ้ารู้งี้ เพราะมันทำให้ผมคิดถึงหนังไทยเรื่องยอดมนุษย์เงินเดือน ที่นำแสดงโดยติ๊กเจษฎาพรผลดี และโบณัชลัยสุขมงคล นางเอกเป็นเด็กติสเอามากๆ ไม่ชอบอยู่ในกรอบ และเพิ่งโดนพ่อฝากเข้ามาทำงานในบริษัทของพระเอก ซึ่งเป็นผู้บริหารเป็นยอดมนุษย์เงินเดือนตัวจริง มีความซื่อสัตย์ต่อองค์กรและขยันทำงานสุดๆ พระเอกมีแฟนอยู่คนหนึ่งที่คบกันมานานแล้ว และเธอก็มีความใฝ่ฝันอยากเปิดร้านเบเกอรี่เล็กๆสักร้าน แต่เพราะพระเอกดูจะทุ่มเทให้กับงานเสียเหลือเกิน เธอกับพระเอกจึงห่างเหินกันขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่ง พระเอกจึงปรับทุกข์ให้นางเอกฟังว่า ถามอะไรหน่อยสิ ไอ้ที่เขาเรียกว่าความฝันน่ะ มันต้องเป็นแบบเปิดร้านขนม เขียนหนังสือ แต่งเพลง ทำหนัง อะไรแค่นั้นเหรอ แล้วไอ้ที่ผมอยากจะมีเงินเก็บมากๆ อยากจะดูแลคนที่เรารักให้ดีที่สุด มันเรียกว่าความฝันไม่ได้เลยหรือไง เออ จริง ในยุคที่อินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดียครองโลก ทางเลือกจึงมีมากมาย Passive Income Financial Freedom Work at Home คือแฟชั่นที่หลายคนเลือกสวมใส่ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ยุคนี้จะเต็มไปด้วยเจ้าของกิจการ นักเขียน และนักสร้างแรงบันดาลใจ ที่ออกมานำกระแสให้ทุกคน ปลดแอกจากงานประจำเพื่อเดินตามฝันของตัวเอง พอเจอกระแสนี้หนักๆเข้า การเป็นมนุษย์เงินเดือนจึงดูเชยไปเลย แต่ก็อีกนั่นแหละ ทุกคนต่างก็มีความเชื่อแตกต่างกัน มีเงื่อนไขไม่เหมือนกัน และให้ความสำคัญในแต่ละมิติของชีวิตไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น การเป็นมนุษย์เงินเดือนอาจจะไม่ใช่เรื่องแย่อะไร ตราบใดที่เรายังพอใจกับวิถีชีวิตแบบนี้ และบรรดาเจ้าของกิจการ นักเขียนหรือนักสร้างแรงบันดาลใจที่มีวิถีชีวิตสุดเท่นั้น โดยเนื้อแท้แล้ว เขาก็ต้องพึ่งพามนุษย์เงินเดือนอยู่ดี ถ้าไม่ใช่ในฐานะลูกจ้าง ก็ในฐานะลูกค้า ผมไม่ได้ต่อต้านการออกมาเป็นนายของตัวเองนะครับ เพียงแต่เราไม่ควรไปดูแคลนคนที่ยังเต็มใจ ที่จะเป็นพนักงานประจำว่าเขาไม่มีความฝัน คิดจะไปดวงจันทร์อย่าหยุดแค่ปากซอย แต่ดวงจันทร์ไม่ได้มีดวงเดียว นักเขียนก็มีดวงจันทร์ของเขา คนขายออนไลน์ก็มีดวงจันทร์ของเขา เจ้าของกิจการก็มีดวงจันทร์ของเขา ครูประถมเงินเดือนหมื่นเศษก็มีดวงจันทร์ของเขา พนักงานบริษัทก็มีดวงจันทร์ของเขาเช่นกัน เราไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินว่าดวงจันทร์ดวงไหนสวยที่สุด ทำไมคนส่วนใหญ่จึงพอใจกับชีวิตมนุษย์เงินเดือน ไม่แน่ใจว่าคุณผู้อ่านรู้จัก Quora.com หรือเปล่าครับ Quora เป็นเว็บไซต์ที่ผมชอบมาก มีแอปพลิเคชันสำหรับมือถือด้วย เพราะเป็นเว็บไซต์สำหรับตั้งคำถามให้คนอื่นมาตอบ Quora จึงเต็มไปด้วยคำถามที่น่าสนใจ และคำตอบที่นึกไม่ถึงเต็มไปหมด มีคำถามหนึ่งที่น่าจะตรงใจกับคนหลายๆคน คำถามนั้นคือ ทำไมคนส่วนใหญ่จึงพอใจกับการเป็นพนักงานกินเงินเดือน ทำไมถึงไม่มีคนที่อยากรวยมากกว่านี้ หรืออยากริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกมากกว่านี้ และหนึ่งในคำตอบที่โดนใจผู้อ่านมากที่สุด มาจากคุณเจนนิเฟอร์ โดดี ฉันคิดว่าฉันเป็นคนที่รวยมากๆอยู่แล้ว ไม่ว่าจะมองจากมุมไหน ถ้าฉันอยากดื่มน้ำสะอาด ก็เพียงแค่เดินไปในครัวแล้วเปิดก๊อก น้ำที่ไหลออกมานี่เร็วเกินกว่าที่ฉันจะดื่มทันซะอีก แถมราคามันยังถูกเอามากๆ จนฉันไม่เคยต้องกังวลเลย ว่าตัวเองดื่มน้ำเยอะเกินไปหรือเปล่า ถ้าอยากจะหาของกิน ก็เพียงเปิดตู้เย็นดู ถ้าไม่มีอะไรในตู้เย็น ก็แค่เดินหรือขับรถออกไปซื้อ โดยมั่นใจได้เลย ว่าจะหาอาหารได้แน่ๆ เพียงเดินเข้าไป
Sample complete. Ready to continue?